สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลส่องดาว สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว กศน.ตำบลส่องดาว ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนชุมชนส่องดาว รับผิดชอบโดย นางตติยาวรรณพัฒน์ หัวหน้าครูกศน.ตำบลส่องดาว กศน.ตำบลส่องดาว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน กศน.ตำบลส่องดาว ได้ดำเนินการตามนโยบาย กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมดังนี้ ด้านที่ 1 Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อบริหารจัดการ DMIS 64 ในส่วนของข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลส่องดาว ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลที่ครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงานของกศน.ตำบลส่องดาว และได้บันทึกลงในระบบ DMIS กศน.ตำบลส่องดาว มีนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 66 คน มีผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ NNET ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 13 คน เข้าสอบ 13 คน คิดเป็น 100% มีนักศึกษาจบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ย้อนหลัง 4 ภาคเรียน จำนวน 10 คน คิดเป็น 83.33% นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีสิทธิ์เข้าสอบ 66 คน เข้าสอบ 57 คน คิดเป็น 86.36% มีนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับทุกระดับเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็น 54.58% การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตร ช่างตัดผมชาย หลักสูตร ช่างเชื่อมโลหะ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมดูแลสุขภาวะและอนามัยของประชาชน ขยับกายสบายชีวี การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรู้สิทธิ์ รู้หน้าที่ รู้กฎหมายและการเลือกตั้ง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน 135 คน บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 850 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน 125 คน กศน.ตำบลส่องดาว ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน มีความพยายามที่จะหาความรู้ มีการวางแผน มีความละเอียดรอบคอบ เอาใจใส่เพื่อให้งานมีคุณภาพ ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบวินัยของข้าราชการ ปฏิบัติราชการด้วยการศึกษาค้นคว้า เข้ารับการพัฒนา ทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลส่องดาวได้รับการสนับสนุนให้ใช้อาคารห้องสมุดของโรงเรียนชุมชนส่องดาว อาคารเป็นเอกเทศ พร้อมวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ มีความคงทนแข็งแรง เป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมด้วยกิจกรรม 5 ส ให้มีความสะอาด ร่มรื่น ทำให้ผู้มารับบริการรู้สึกเป็นมิตร สะดุดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวาและมีความสุขในการใช้บริการ กศน.ตำบลส่องดาว มีสื่ออำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมให้ผู้มารับบริการได้ใช้ และสามารถนำออกไปให้บริการตามหมู่บ้านในพื้นที่ได้ ด้านที่ 3 Good Activity กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ กศน.ตำบลส่องดาว มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มี Best Practice ชื่อผลงาน NNET ก้าวหน้าสู่การพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ด้านที่ 4 Good Partnership ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลส่องดาว ได้มีการดำเนินการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมจัดกิจกรรม ทั้งในระดับพื้นที่ ระดับอำเภอ ร่วมกันวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมนิเทศ ประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน ในพื้นที่เพื่อร่วมกันสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ด้านที่ 5 Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลส่องดาวได้มีการจัดทำสื่ออุปกรณ์ เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่เหมาะสม ประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลส่องดาว ขอขอบคุณ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร นักศึกษา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ที่ร่วมกันสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชน ในพื้นที่ตำบลส่องดาวด้วยดีเสมอมา